เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกท่านกันด้วยนะครับ ครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน14 ครับ ครับสำหรับแบบบ้านนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบบ้าน14 ครับ ที่ผมจะนำปืนหัวนกกับแบบบ้านตัวบ้านครับ ไว้แยกกันเลยครับ ก็ตรงตัวบ้านนี้จะอยู่ตรงมุมครับ แล้วก็คุ้มกันค่อนข้างหนาหน่อยครับ ก็มีทั้ง X-Bow มี Hero Queen กับ Royal Champion คอยคุ้มกันครับ ตรงนี้ก็มี คลังทรัพยากรครับ คอยถ่วงเวลาเขาครับ ให้เขาเข้ามาตีช้า และตรงกลางก็มีกระต๊อบช่างก่อสร้างครับ คอยซ่อมแซม เครื่องยิงหินครับ ส่วนตรงกลางก็มีปราสาทแคนครับ ใกล้ๆกับปราสาทแคนก็จะมีเสาลาวาเส้นเดียวครับ แล้วก็มี Warden แล้วก็ King คุ้มกันครับ ตัวปืนของนกผมจะไว้ ไม่ไว้สุดครับ ก็จะไว้ใกล้ๆกำแพงหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แบบบ้านนี้จะกันทหารได้ดีสักแค่ไหน ก็สำหรับในตานี้ครับ ก็เป็นทหารสายบกครับ ก็เป็นโกเลมซูเปอร์ฮอร์มดแม่มดครับ ยาก็มาเป็น ยาแผ่นไหว แล้วก็ยาแช่ยาพิษครับ แล้วก็มียาข้างมาด้วยครับ ก็สูตรนี้ครับก็เป็นสูตรที่ ค่อนข้างโหดเลยครับ เริ่มมาเขาใช้ยาแผ่นไหวครับระเบิดกำแพงครับ ตรง เครื่องยิงหินครับ2จุดเลย ตอนนี้พวกช่างก็กำลังซ่อมอยู่ครับ โดนยาแผ่นไหวไป ดูว่าเขาจะเข้ายังไงครับ เขาระเบิดกำแพงมาแล้วครับ ข้างบนครับ เขาเข้ามาข้างบนครับ เขาเริ่มใช้โกเลมกับซูเปอร์ฮอร์โมนครับ ตัดทางครับ ตรงนี้ครับ เริ่มปล่อยโกเลมมาหมดแล้วครับ ตามด้วยแม่มดเป็นแนวหลังครับ ตามสูตรเลย แล้วก็รถท่อนสูงครับ ยิงตรงเข้าบ้านเลยครับ ปล่อยซูเปอร์ฮอร์โมนมาเลยครับ เหมือนจะ ออกมาทางด้านขวานี่เยอะหน่อยนะครับ จากนั้นก็ส่งฮีโร่ครับ Queen Warden ครับ แล้วก็ส่ง King มาครับ ทหารแคออกมากันบ้านครับ ตรงนี้รถท่อนสูงถ่ายยามาเลยครับ ส่วนทหารตรงนี้ก็ออกไปด้านซ้ายนี่ครับ ไปหาปืนขนก Warden เปิดคัมภีร์อมตะครับ ปืนขนกของพังมาแล้วครับ ดูรถท่อนสูงครับ อ้าวแตกซะก่อนครับ หรือรถแชมเปี้ยนตามมาเก็บซ้ำครับ เข้ามาตรงกลางครับ เสาลาวาหลายเส้น ดูดครับ ตรงนี้ป้อมเอ็กซ์โบก็ระดมยิงครับ 4ป้อมเลย คิงปะทะรถแชมเปี้ยนครับ เหมือนเขาแช่ช้าไปหน่อยครับรถแชมเปี้ยนตายไปแล้วครับ ตรงกลางแตกหมดแล้วนะครับ แต่บ้านยังอยู่ครับ ตอนนี้เหมือนเขาเตรียมออกข้างหมดเลยครับ ไม่มีใครเข้าบ้านครับ ตรงจุดนี้ค่อนข้างจะกันได้เหนียวอยู่ครับ โกเลม2ตัวมาแล้วครับ แล้วก็มีแม่มดครับ ข้างนอกนี่ก็มีซุปเปอร์ฮอร์โมนครับ Queen ตรงนี้กำลังทำงานหนักครับ ต้องรับมือกับโกเลมแล้วก็แม่มดนะครับ โกเลมตัวแตกไปแล้วครับ เหลือข้างนอกนี่ครับ2ตัวครับกำลังต่อยกำแพงครับ โกเลมแม่มด ตรงนี้ตายหมดแล้วครับ เหลือแค่โกเลมต่อยกำแพงตรงนี้ครับ บ้านยังอยู่ครับยังไม่แตกเลย สำหรับหลังนี้ก็ค่อนข้างกันเหนียวอยู่ครับ ตรงนี้เขาต้องปล่อยเวลาหมดไปเรื่อยครับ ยังมีพ่อมดตรงนี้หลงเหลืออยู่ครับ ไม่รอดครับ โดนเก็บ โกเลมต่อยกำแพงจะแตกแล้วครับ แตกแล้วครับกำแพง มาครับ2ตัวครับ ตรงนี้ X-Bow กับ Queen ครับระดม อัดโกเลมเลยครับ ไม่กี่ทีโกเลมก็ตัวแตกแล้วครับ ตายหมดครับโกเลมไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เขาได้เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่สักหน่อยครับ แต่ว่าก็ตีบ้านไม่สำเร็จครับ ก็ทำให้ได้ไปดาวเดียว 80% ครับ ก็ในตานี้ครับ คนที่มาโจมตีเขาก็ใช้เป็นทหารสายอากาศครับ ก็เป็นมังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ ก็มี Baby Dragon กับ minion มาด้วยครับ แล้วก็เอานางฟ้ามาครับ ส่วนยาก็เป็นยาคลั่งยากระโดด ยาแช่ ยาพิษครับ ก็ดูครับว่าเขาจะใช้ทหารสายอากาศนี้โจมตียังไงครับ เริ่มมาครับ ใช้ Queen ตัดทางด้านบนครับ จากนั้นก็ส่งซุปเปอร์ระเบิดเปิดกำแพงครับ เขาจะใช้ Queen มาเก็บปืนหัวนกก่อนครับ บอลลูนครับใช้กระโดดลูกโป่งครับ ส่งนางฟ้ามาแล้วครับ แล้วก็บอลลูนใช้กระโดดลูกโป่งอีกครับ ปืนหัวนกพังไปแล้วครับ ยาข้างเล็กไหมครับ Queen เริ่มเข้ามาแล้วครับ ยากระโดดลงให้ Queen ครับ ทหารแคนออกมาป้องกันบ้านครับ เขาลงยาพิษไปที่ทหารครับ ตรงนี้เขาส่งคิงครับ แล้วก็ตามด้วยบอลลูนครับ แล้วก็มังกรครับ minion ออกมาทีหลังครับ super minion มาเก็บ Queen ครับ พร้อมกับนาฬิกาหัวครับ ตรงนี้เขาก็ส่ง ทหารที่เหลือครับบอลลูนนักขี่มังกรครับ แล้วก็ตามด้วย Warden ครับ Queen ตายไปแล้วครับ โดน super minion เก็บ จากนั้นเขาส่งเรือเหาะรบครับ เจาะเข้าบ้านครับ Warden เปิดคัมภีร์อมตะครับ เรือเหาะรบกำลังไปที่บ้านครับ หรือว่าจะเข้าไปที่บ้านได้หรือเปล่าครับ เรือเหาะรบเจอเครื่องเป่าลมเป่าครับ คัมภีร์อมตะก็หมดเวลาไปครับ จะถึงบ้านไหมครับร่วงก่อนครับ ตรงกลางนี่ก็มี Warden มังกรนักขี่มังกรครับ ก็เจอเก็บเรียบครับ ตรงนี้เขาก็ตีบ้านไม่สำเร็จครับ ตรงนี้มี King นักขี่มังกร Baby Dragon ครับ มาเก็บข้างนอกนี่ครับ ส่วนตรงกลางก็มีมังกรนักขี่มังกรครับ เหมือนจะโดนสอยเรียบหมดเลยครับ เหลือแต่ทหารข้างนอกแล้วครับ ตรงนี้เขาก็ เดินไปตามมุมครับ ก็เจอบ้าน จัดการโจมตีใส่ครับ ไม่รอดครับ เจอระดมยิงครับ คิงตายแล้วครับ ก็ในตานี้เขาก็มาตีผมได้ดาวเดียว 61% ครับ ก็สำหรับตานี้ก็เป็น 3 ทหาร สายอากาศครับ ก็เป็นมังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ เขาเอายาสายฟ้ายาข้าง ยาแช่มาครับ ก็ดูว่าเขาจะตียังไงครับ อ๋อตรงนี้ครับ เขาปล่อยมังกรมาตรงนี้ครับ เหมือนจะมาตัดทางก่อนครับ ตรงนี้เขาก็ปล่อยมังกรไปหน้ากระดานเลยครับพร้อมกับบอลลูนครับ มังกรเข้ามาแล้วครับ จากนั้นส่งฮีโร่มาครับ King Queen Warden ครับ อย่าข้างเร่งทหารไปครับ ถ่ายแคมมากันบ้านแล้วครับ รถแชมเปี้ยนกลับตามมาเก็บครับ เหลือหอรบเจาะเข้ามาอีกด้านหนึ่งครับ จะร่วมก่อนหรือไม่ครับเรือหอรบโอ้โหร่วมก่อนครับ ตรงกลางนี่ค่อนข้างจะเหนียวครับ แต่ก็เจอฮีโร่เก็บไปหมดเลยครับ มาตรงนี้ครับ ทั้ง X-Bow ทั้ง เครื่องยิงหินระดมยิงครับ Warden เปิดคาพิมาตะครับ ดูว่าจะยื้อได้นานแค่ไหนครับ อย่าแช่ไปที่ X-Bow ครับ เขาแช่ที่บ้านด้วยครับ เกือบแล้วครับเขาใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ เคลียร์ขึ้นยิงหินไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็มี Warden นักขี่มังกรมาครับ นักขี่มังกรโดนพายุหมุนดูดครับ เหลือแต่ Warden แล้วครับ ข้างนอกนี้มีมังกรคอยเก็บครับ Warden ตายไปแล้วครับ ดูว่ามังกรจะมาตีบ้านได้หรือเปล่าครับ ทหารอยู่ข้างนอกนี้ค่อนข้างจะอันตรายครับ บ้านมันโจมตีได้ถึงครับ ไม่น่ารอดครับ ตรงนี้มีป้อมผูอีกครับ มังกรตายหมดแล้วครับ ก็ในตอนนี้เขาก็มาตีผมได้ดาวเดียว 76% ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ แบบบ้าน14หลังนี้ครับ ก็สำหรับแบบบ้านนี้ครับ ก็เป็นแบบบ้านที่เหนียวจริงครับ ถึงแม้ว่าเราจะปรับ Expo เป็นโหมดพื้นดินแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่ครับ ถึงแม้ถ้าอากาศจะมาโจมตีเรา ก็ยังเอาอยู่ครับ กันได้ค่อนข้างดีเลยครับ ก็ เป็นแบบบ้านที่กันได้ดีเลยทั้ง ทหารสายบกแล้วก็ทหารสายอากาศครับ ตีมาค่อนข้างยากครับสำหรับแบบบ้านนี้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำแบบบ้านนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ description ด้านล่างครับคำอธิบายก็จะมีลิงก์เข้าไปซื้อของ ครับ ก็เพื่อนๆซื้อของอะไรก็ได้ครับ ใน ลิงก์นั้นครับ ก็เป็นการสนับสนุนผมอีกทางครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ